แล้วเราจะยกอาหารนะครับ
มึงอย่าให้อีสากิน
บ่ได้กินนี่เนี่ยป้า
มันแนะนำอาหารได้น่ะ
ตอนต่อของเมื่อวานนะครับ สองพ่อลูกนี้กำลังมีประเด็นกับแม่กำลังคอยห้ามอยู่อ่ะ
วางตรงนั้นวางตรงนั้น
เจ้ากินไหม
ลูกมันไล่ไหลเลย
อยากกินแล้วมันถึงเอาบะฮอดไปนี่ โอ๊ย มาเกาะทำไมลูก บ้า เดี๋ยวกูจะผาก
อีสวยไม่ต้องการความรัก ที่สุดแล้ว
ทำไมต้องหยิบขึ้นให้อย่างนั้นอะขี้โกงมากๆเลยอะแน่จริงก็ลงมากินเองดิทำไมต้องทำอย่างนั้นอะ
ดูตา
โอ้โหทำไมต้องทำอย่างนั้นอะ โอ้โหทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
เก่ง
เอากินไหมเนี่ยถ้าหวงอ่ะ กินครับ <laughs> กินกินแค่เดิมอ่ะ
กินเอามา ลูก
มากินอะมันนี่กูหิว
มันจะโดดไป
อะมันนี่กูหิว
มันเจ็บ
อย่าโดดนะโดดสวบนะ มากินอะมันนี่
เอามาทางนี้
อ่ะเจ้าถึงไหมเจ้าถึงไหมเบิ้งมันอยู่ว่างแห่งนี้
ไปทางนี้
มันอยู่ปอดเหมือนกันเจ้าถึงไหม เจ้าถึงไหม <laughs> ไอ้จังชันไอ้จังชัน
เบิ่งสิเขามาหามมันน่ะ เอาไหม
เอาสวยกินไหม
บ่อยากก็ซื้อเขามาสลอดซื่อๆนี่แหละ
ไม่น้องไปทางนั้นนะเรียกไอ้นี่
อ่ะมึงกินไหมเนี่ยเอาหวงกินไหม
เจ้ามานี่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 
อยู่ใส่อีกตั้งหลังปะ เอาเปลี่ยน
เอาลูก
อ่ะเจ้ากินที่เนี้ย เจ้ากิน โหแก้กันดีกว่า ไม่ได้เหรอ
เอาลงมาหาพ่อไปลูกไป
เจ้ามาหาพ่อมา
หาพ่อเลย
เจ้ามากินได้ไหม
หาพ่อเลย
อย่าสุกอย่าสุก
เจ้า
อย่าสุกขยานมัน เจ้าอย่าสุกไหมล่ะ
เอาเดี๋ยวนั่งเฝ้าให้เอามาเร็วๆแล้วที่นั่งเฝ้าให้ดังลงมากินเร็ว
เอาขาว
ไม่ได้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  ดักไว้ก่อนเหรอวะ น้ำกันน้ำว่าปล่อยพี่ โอ้มันไปหาเรื่องอีสากว่ะ หาเรื่องเบิร์ดเลยตัวเดียวโอ้นักเลงเดี๋ยวมาหมอดิโอ้นักเลงเดี๋ยว
ไม่
แม่ก็อย่า นะมองหน้าทำไมครับพ่อ เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะครับ
จ้า
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะบ้าคุณยาย ทำไมทำอย่างนี้ครับ
ทำไมหนูผอมเลยลูก
ทำไมทำอย่างนี้อิ่มเหรอยายเอาลงรถ โอ้ยกูจะเข่าทั้งในจะยังไงบนเอาออกมาทั้งนอกเลยวะ คิดผิดตะนี่ ก็จะนั่งเฝ้ากูคักแต่ว่าเออหนามคาข้อ โอ้ยหนามคาข้อ อย่ามาใกล้กูเด้
นะ
อย่ามาใกล้กูกูน้ำคาข้อสิเออน้ำคาข้ออย่ามาใกล้กูเด้กูคานท่ายาอีก โอ้ยรำคาญบักปอบแท้เนาะยายจัดการเนาะ
มาทางนี้ลูกมาเจ้ามาทางนี้ลูกมาเจ้ามาทางนี้ลูก
โอ้ขอย้ายไป3 รอบแล้วเอ้าย้ายก็ย้ายกัน
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้โอเค
เฮ้
เนี่ยขอมือหน่อยดิลูกขอมือหน่อยขอมือ
ย
ขอมือหน่อยขอมือรักกัน
รักกะรัก
ข้างโน้นข้างโน้นข้างโน้น
<laughs> คอยเก่งอยู่ตอนนี้
ข้างนี้ข้างนี้
ยายมันขึ้นมาเลยเห็นทั้งหลังมันนะยาย เจ้าเห็นมันนะยาย
ขึ้นมาอย่าง
<laughs>
บักอันนี้บักเออ
เออ อ้าวพ่อขึ้นได้ทำไมผมจะขึ้นไม่ได้ล่ะครับโอ้โหรู้จักนักเลงไหมนักเลงบ้านสีอ่ะ
ในกันสองคน
หาไม่แน่พี่น้องหาไม่ได้พ่อกระดูกจิตใจกันอีกแล้วหาไม่ได้พี่น้อง
ลูกเนี่ย
เจ้าไว้จ้า เจ้าวันนี้จ้า
ไปจังได้ขยับมาได้เลยดิเบิ่งแล้ว
จ้ามาหาลูก
อะไรทุกคนอย่าเข้าใจผิดผมก็แค่รักพ่อ
ไม่นี่สวยไหมยายรักสวย
เออพี่น้องเบิ่งเด้อบ่คือสองคู่นั่นนะพ่อลูกเขาคือฮักกันดีแท้
สู้เศร้าให้มันกินข้าวเด้อ
มันกินขี้ป่ะจัน
เจ้าพ่อไม่ใหญ่
เอากูลงในแบง
ไอ้จอยนะจอยพ่อกับลูกเนี่ยนะมันนี่เป็นยังกัน
มันจะไก่หักมัน
โอ้ฮักอยู่รักสวยอยู่ รักอยู่แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งพ่อลูกเขาจะฆ่ากันแล้วเลยเห็นไหมน่ะ
เห็นแต่ว่าหักก่อน
ขยับแม่เปิดไม่ขยับกันไปเรื่อยมันขยับไปเรื่อย คือ ขยับกันไปเรื่อยๆเลยนะมึงอ่ะ
โคตรประสาทเลย
ประสาท ไปครับอยู่ในห้องดีกว่าเขาเจ้าไปในห้องกับพ่อไป ลุก เดี๋ยว
ไปทุกตัวยังไม่มาขอเจ้า
กูอยู่พี่หามึง